เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนาย ahtee papang นะครับกับเกม Emily Wants To Play กันนะครับเป็น part ที่สามแล้วนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเราก็ ได้มาถึงตีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เริ่มใหม่เป็นตีหนึ่งแล้วเรียบร้อย ก็ที่มีเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นไอตัวตลกนี้นะครับ ส่วนจริงๆแล้วไอผู้หญิงที่นั่งตรงกลางมันไม่ได้ชื่อเอมิลี่นะครับ มันชื่ออะไรนะคิคิ คิคิหรืออะไรไม่รู้คิคิ โอเคส่วนเอมิลี่ก็จะเป็นไอตัวที่อ่าเป็นเหมือนคนนะครับอยู่ใต้ดินนั่นเองที่เราไปเจอ part แรกแล้วก็ตายห่านะ <laughs> โอเคสำหรับตอนนี้ก็ อ่ามีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับแนะนำมาเพราะฉะนั้น เราก็จะ รับฟังนะครับแล้วก็ ไปกันเลย ปึ๊บ เขาบอกว่าตัวตลกมองได้นะครับ ก็อ้อเออมองได้แต่ว่าอยู่นิ่งๆโอเค
ห้ามขยับเมาส์
ใช่ห้ามขยับเลย มาแล้ว เอาละขณะนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับ ต้องมีสติ ต้องเดินเปิดไฟเยอะๆอ่ามีคนบอกมา น่าหอ เริ่มมาเราเดินเลย <laughs> เราเดินอย่างเดียวครับ เฮ้ย อันนอ
โอ้โห
มามาถึงก็เอาเลย <laughs> กูยังไม่ทันเตรียมใจเลยเนี่ย เอมิลี่เอ้ยไม่ใช่คิคิแหมกูจะจำชื่อมึงผิดแล้วเนี่ย ไอ้คิคิคุคิ อืม หายไปสิ ไม่หายนะเนี่ย มอง
จะตลกมาต่อเดี๋ยวดู
มองตูดมองตูด อ่า มันชอบปิดไฟพวกนี้ อ่ะเดินไล่เลย อือเฮ้ย อันนอ เขาบอกว่าอย่าอยู่เฉยๆก็คือมันอย่างนี้หยีตาแปลว่ามันตอแหลนะ <laughs> ให้เรา อ่าอยู่เฉย อืม ตอนนี้มองหน้ามันไป อีนี่ ไปยืนอะไรบนนั้นวะ เฮ้ย ยังอีก ยังนิ่งอยู่ครับอ่าหายไปแล้ว โอ้โหมืดว่ะ เฮ้ย เปิดไฟสักหน่อย มาไล่เปิดไฟแม่งทุกห้องอ่ะ เฮ้ย เอาแล้วมึง อย่าขยับ โอ้โหมันมันเอาว่ะเฮ้ยไอ้พึ่ง
เฮ้ย โอ้โห
อือหือ เฮ้ยมีสิทธิ์ผ่านว่ะ <laughs> แต่ประมาณแต่รู้สึกกว่าจะผ่านนี่แม่งหลายนาทีอ่ะหกเจ็ดนาทีแปดนาทีนู่น
อย่าประมาท
โอ้ ต้องต้อง
ต้องค่อย
กลืนน้ำลายแล้วกู ใส่หูฟังดีๆ อ่า ชีวิตนี้มีครั้งเดียว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหยอีเอมิลี่
แม่ง
ไม่ใช่อีคิคิ แหม กะว่าไม่ให้หันเลยนะ <laughs> มาอยู่
แม่งมาทันที
มาอยู่ข้างหลังกูตกใจเลย เออ แต่อย่ามาคอมโบเหมือนครั้งที่แล้วนะ <laughs> อันนั้นแม่งตกใจจริง ลนไงลน
แม่งมายืนทับกันเลยอะ
เออ หัน หันทีแม่งชิบหายเลย โอเค รู้สึกว่าอยู่ห้องเดิมแล้วเอ้ย อย่า อย่าพึ่ง เฮ้ย อยู่ไหนวะ อีเอมิลี่ เอ้ย ไม่ใช่ อีคิคิ อีตัว
อย่าขยับ
ตัวตลกก็มา อ้าวโอ้ยเหี้ย
เฮีย
กูไม่ได้ขยับเลยนะอ้าวอ้าวอ้าว
เอาอย่างนี้ตัวตลกมานี่ต้อง
นิ่งเลย
นิ่งจริงๆเขาเอามือแบบ
กู <laughs> กดเมาส์เลยอ่ะ มา เอาใหม่นะครับ <laughs> เมื่อกี้แบบซีดเลย ไม่คิดไงว่าจะโดน ไม่เป็นไรครับ ชีวิต ล้มแล้วต้องลุก ถ้าประตูเปิดต้องวิ่งนะครับ อืม ไปหนึ่งเหมือนเดิม พยายามอยู่ห้องครัวไว้ดีกว่านะ
อืม
แต่ว่าก็ต้องไล่เปิดไฟอ่ะ เพราะว่าแม่ง อุ้ย จะปิดไฟทำไม
ห้องครัวมันกว้างไงตรงนี้ไม่แคบ
เออ แม่งเปิดให้ทุกห้องเลยเว้ย อ่า อุ้ย ห้องนี้มันปิดไฟ อืม เปิดไฟสักหน่อย ปิด เอ้ย ปิดไฟทำไม และอีนี่อยู่ไหน เฮ้ย
เอาแล้วไง
อ๋อ
โอ้โห แม่งคน
เขาเรียกว่า
คนตีนนะ
เด็กหลังกล่องนะครับ <laughs> ฉายไฟฉาย ปิดไฟฉายโอ้
ฝึกฝึกนิ่งๆไว้
ฝึกนิ่งๆ โอเค นิ่งเลยแหละ แบบ มือห้ามสั่นนะ เจอมันที่ วิ
เฮ้ย แม่งปิดไฟ
ปิดไฟตกใจหมด ปึ๊บ อ่า ค่อยๆเดิน เฮ้ย เฮ้ย นิ่งละ นิ่งละ อย่า
โอ้
เฮ้ย
แม่งมาที่กูต้องนิ่งตามไปด้วยเลย
นิ่งเลยอะแบบ อื้อหือ ขนลุกไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหน
เฮ้ย นั่นนั่น
อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ไอ้บ้า นิ่งนะ นิ่งไว้นะ อีคิคิ <laughs> แม่งชื่อมันเหมือน อ่า เสียงมันอะ <laughs> ไม่ใช่ละ เรียกมันอีเผือกแล้วกัน อีเผือก อ่า เปิดไฟปิดไฟไว้ โอเค แม่งมืดว่ะ เปิดไฟหน่อยดิ อืม ตอนนี้แม่งปิดไฟหมดเลย เฮ้ย
เฮ้ย อยู่เฉยๆ
เอ้ย โอ้โห
อืมแม่งอยู่ข้างหน้า
มือแม่งแทบสั่น <laughs> จริงๆนะมือแม่งเกือบลั่นแล้ว เพราะว่าแม่ง
อีอีอีคีคีมาต่อเนี่ยแม่งต้องเปิดไฟไว้ก่อน
มาอยู่ข้างหน้ากูเลย ไล่เปิดไฟทุกห้องเนี่ย
อยู่แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย
อ่า
ปลอดภัย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตอนนี้ เนี่ยอีไอเนี่ยอีเอมิลี่ เฮ้ย เอาเด้ อุ้ย นิ่งครับ
ต้องนิ่งแล้วอู้อู้
โอ้โหประตูปิด อ้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันอยู่ไหน เอ้ยเออ
โอ้โห มึงเกือบไอ้นี่ละ อะไรวะ ไอ้นี่ไว้ตุยหลังกูแล้ว <laughs> ตุยตูด แหมมาเข้าข้างหลังเลย ท่าน้องนี่เซ็กซี่มาก แต่พี่ไม่ปลื้มนะบอกเลย โอ้ย สมาธิต้องมาเว้ย อ่า
โอ้
ห้องแม่ง
ไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ห้องแม่งมืดมาก ไล่เปิดไฟให้หมดน่ะ ไม่อยากมาเลยเว้ยเฮ้ย
หึ
อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ โอเคแม่ง
เฮ้ย
แม่งเบื่อเอง
อยู่ไหนหาหลัง
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
เฮ้ยอยู่นี่
อ๋อ
โอ้โหแม่งดำมองไม่เห็น
แม่งมืดตื้อเลย แอบอยู่บนกล่อง เฮ้ย ดีมันไม่คอมโบกัน <laughs> ไม่งั้นนะ จะเกิดอาการ
อย่าอย่าอย่าทักอยู่เดี๋ยวมันมาเลย
มือมือ มือสั่น <laughs> จะเกิดอาการมือแบบ เออสั่นตามตัว อ่า หาย
ไปละ
โอเค เฮ้ย อย่าไป
เฮ้ย
เอาอีกแกอยู่ไหนวะ
อ๋ออยู่นี่
อ๋อ อยู่นี่ ไม่ได้แดกกูหรอก มอง มองไว้ เหมือน เหมือนตีนมันลอยจากพื้นนะเนี่ย
เออว่ะ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย อยู่เฉยๆ
โอ้โห อยู่เฉยละ มาคอมโบกันจริงๆด้วย โอ้โห ดีนะมองอยู่ เอ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหัวเราะอยู่ไหน
โอ้โห
แม่งกวนไปเงี้ย
แม่งอีคิคิ ตีแม่งเลย จริงๆตัวแค่นี้นี่ ถีบมันได้เลย <laughs> โอ้ย ตัวเรานี่ถือว่าอดทนมากนะครับ แม่งเป็นของจริงนี่
หนีออกละ
มีเตะ มีเตะสวนแล้วครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันฆ่าเรายังไง แต่ที่รู้มันโผล่มาแล้วกูตกใจ <laughs> แค่นั้นแหละ อ่า ไปแม่งเงี้ย อ่า แม่งไล่ปิดไฟทุกห้องเลยไอ้พวกนี้
<laughs> ตอนนี้
น่าตบจริงๆ
น่าจะมาถึงครึ่งทางละ
อุ้ย อยู่ อย่าขยับ อย่าขยับ อย่าอยู่นิ่งๆโอ้โหมือจะสั่น
โอ้
โอ้ย
มันโคตรเก่งฮะเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย อย่า
มึงมาแบบมึงมาเยี่ยม
โอ้ มึง
เฮ้ยเปิดไฟเปิดไฟ
มึงมาถี่มาก
เด็กเด็กผีอะแม่งมาแล้วนี่ไงทักปุ๊บอยู่ข้างหลัง เออ
เอออยู่นี่อยู่นี่
โอ้โห
เฮ้ย แหม มึงมีสองเงาด้วยนะ <laughs> อีเด็ก
เด็กเด็กดอก
ดอก <laughs> อีเผือก อีคิคิ อี อีหน้าพลาสติก แหม ศัลยกรรมทั้งตัวไม่ใช่ละ <laughs> แม่ง โอเคหายไปละ เฮ้ย
เฮ้ย
เช็ดแค่โอ้โห
ผ่านแล้ว
ผ่านไปตีสอง
โอ้ย
ขอบคุณสวรรค์ ที่ทรงโปรด <laughs>
ครั้งนี้จะเป็นไงต่อ
เดี๋ยวก็รู้เลย อ่ามาดูตรงกระดาน
เขียนอะไรวะ Don't run from Chester
Don't run from Chester เออเขาบอกว่ามันมีตัววิ่งด้วยนะครับซึ่งเหี้ยน่ากลัวมาก เขาบอกว่า Don't run from Chester แต่นี่มันบอกว่า อ่าโกหกแสดงว่า
ต้องวิ่ง
ต้องวิ่งว่ะ ก็อย่ามัวแต่พูดมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
อือหือเห็น
โอ้โห ข้างๆกูเห็นติ่งมึงอยู่ อย่ากูเห็นติ่งมึงอยู่ โอ้โห
รอด
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยอะไรนั่นอะ
อะไรวะ
มันคือใครเฮ้ย
โอ้โหปิดไฟด้วย ไปดูไหม กูกูก็พิเรนนะ
ไปดิ
อ่าเปิดให้หมดเลยไฟเนี่ยเฮ้ย อย่า
นิ่ง
อีตัวตลก อือหือฟันเหลืองเชียว โอ้โหมึงเบื่อแต่กูสยองเนี่ย <laughs> ฮะเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยแม่งมาอีกแล้ว
อย่า
อือหือใครเปิดประตู
ไม่รู้ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหมึงไอ้ ทิปเปิลเดี๋ยวตบแม่งเลย
แม่งแม่งมาแบบ
มือกูโอ้โหแม่งหายเร็ว โอ้ โคตรน่ากลัว โอเคห้องนี้ยังไฟเปิดอยู่นะครับ
ยัง
เอและอีคิคิมันหายไปไหนวะ
หายไปก็ดีละ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โอ้โอ้โห ก็คือไอตัวนี้ใช่ไหม
อย่าหันไปมองดิ
ไม่ไม่มีไม่มีไปเปิดไฟได้ละ โอ้โหเสียงหัวเราะมัน เฮ้ยอือหือ
มันชอบโผล่มาอย่างนี้
แม่งชอบโผล่มาอยู่ตรงข้างหน้า มึงจะจับนมกูเหรอ เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหน โอ้โห
โหเมื่อกี้ได้ยินเสียงวิ่งมาแล้วนี่
แม่งวิ่งมาแล้ว
แต่มองไม่เห็น เอาไว้ก่อน
แม่ง แต่แม่งปิดไฟ มึงอย่า เฮ้ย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 
เฮ้ย อย่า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 
ไม่ไม่ไม่เข้าแล้วไม่เข้า <laughs> กูไม่เข้าห้องนั้นแล้ว เฮ้ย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 โอ้โหเชี่ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
เชี่ยแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน
เฮ้ยอยู่ข้างหลัง
อ้ายโอ้ย อ้ายเชสเตอร์กิวไอ้สัส
แม่ง
ซีดเลย แม่ง
เมื่อกี้เห็นอยู่
กูลนมองไม่เห็น
ไม่ไปแอบตรงกล่อง
จริงอะ
เออ
ตัวเล็กด้วยนะอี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 เชสเตอร์เนี่ย นี่ที่มันนั่งอยู่นะครับเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวไอ โอ้โห
เดี๋ยวลองใหม่มา
อีกอีกรอบแล้วกัน มาตอนนี้ก็ยังมีเวลานะครับไป อีกสักรอบหนึ่ง
อันนี้รู้รู้รู้หลักอะ
โอ้ย รู้หลักแล้วรู้หลักนะ <laughs> ต้องต่อกันหน่อยแหม โอเคกลับมาส่งพิซซ่ากันอีกรอบนะครับ เป็นเวลาตีสองแล้วโอ้ยกว่าจะเช้านี่ อีกยาวไกล มาใส่หูฟังกันแน่นๆ เฮ้อ เราต้องเปิดไฟครบทุกห้อง
แต่เสียงตัวนิสาแม่ง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยอย่าพึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อือหือ เฮ้ยเฮ้ยใครปิดประตูวะ โอเคแม่งเบื่อแล้ว
เสียงตัวที่สามแม่งหลอนว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นนะมันยืนนั่นนั่นขึ้นขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้น
อ้าวโอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยนั่นนะมันยืนนั่นนั่นขึ้นขึ้นเดินขึ้น
อ้าวโอ้ยทีหลังบอกวิ่งไปข้างหน้าเลยโอ้ยทำไมสายตาแม่งพร่ามัวจริงๆตอนนี้ โอเคเอาใหม่อีกรอบ
มองดีๆมันจะสีมันเนื้อไงมันสีแบบ มองยากหน่อย
โอ้ยสี สีทนได้ป่ะ มุกเหี้ย
เดี๋ยวอันนี้ชี้นะ
ชี้อะไรกูมองไม่เห็นในเมาส์กูไม่ได้ อ่ะ เอานี้แหละ ของจริงครับ เราจะไม่ทนอีกแล้ว อ่า
เริ่มไม่กลัวมีภูมิต้านทาน
อืมเราต้องมองมันดีๆแล้ววิ่งหนีนะครับ
อืม
โอ้โห
เอาไม่ไปไฟนี่
เฮ้ยอยู่เฉย โอเคตัวตลก อ่ะมันเบื่อ
เดี๋ยวไอ้ที่น่าจะมา
ใครมันปิดประตูให้วะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
อันนี้ไม่เห็น
อันนี้ห้องนั้นชัวร์
อันนี้ไม่เห็นเลย
คือมันอยู่ห้องนี้ชัวร์แหละ เปิดไฟก่อน แม่งปิดมันปิดไฟไงรู้เลยมันอยู่ห้องไหน กูไล่เปิดทุกห้องอ่ะ ห้องนี้ยังเปิดอยู่อุ้ยเอมิลี่คาน มันชอบอ่า cover เป็นจูออน <laughs> เฮ้ย ทำไมนิ่งเงียบจัง บรรยากาศเงียบจัง ก็ดีแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงเว้ยได้ยินเสียงเปิดประตูไกลๆ เปิดดูเฮ้ย อันน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยไม่ นั่นแหละ
เฮ้ยโอ้โห
เดินไป
แม่งปิดทุกห้องเลยหืมไอ้บัดซบ แน่ อย่า อืมเปิดก่อนได้เปรียบ
ไอ้คีคีที่มันหายไปแล้วมั้ง
เหรอ
ไม่เห็นโผล่มา
สงสัยเป็นงั้น โอ้
ก็ดีอะมีสองตัว
ก็ดีก็ดีก็ดี
อาจจะผ่านก็ได้นะครั้งนี้
ไม่แน่ไม่แน่ เฮ้ย ปิดประตูนั้นเราต้องแสดงว่ามันต้องปิดไฟห้องนั้นแน่เลยเฮ้ย
เฉย
อย่าอยู่เฉยอยู่เฉย โอ้โห
ตัวหลอกมันจะไม่เท่าไหร่ไอตัววิ่งเนี่ย
เออ ทำไมมึงปิด
เฮ้ยเฮ้ยโผล่โผล่หน้า
เอ้ยโอ๊ยโอ้โหโอ้โหเห็นแล้วแล้ว
โอ้โหนี่มันโผล่มาแบบ
แม่ง นะ อีตุ๊กตุ๊กตาดอก ปิดไฟด้วยนะเนี่ย อืมเปิดประตูไว้จะปิดทำไมเนี่ย อยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าเขาบอกห้องนอนมันหนียาก แม่งมอง
เฮ้ย
โอ้โหย
อือหือ
เห็นตูดว่ะ อยู่เฉย เนี่ย เบื่อง่ายนายเร็ว เป็นคนไม่ดีเลยเฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ย
เฉย
โอ้โหยไอ้เหี้ย
ไม่มาคอมโบกันอย่างนี้
เอ้ย
ไม่ดี
โอ้โหย
เปิดไฟด่วนเปิดไฟ
ตายละตายละ เอาเด้ มีลุ้นว่ะเฮ้ย เปิดประตูกัน อ่าอยู่แถวเนี้ยแหละ อีเชสเตอร์ทำอะไรเราไม่ได้เออเชสเตอร์ทำอะไรเราไม่ค่อยได้ เปิดประตูกัน เห็นไม่ชอบโผล่มาหลังกล่องนี้ใช่ไหม
ไม่แน่หรอก โอ้เปิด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 
เออไม่ได้แดกหรอก ตอนนี้เป็นบรรยากาศความเงียบ มึงชอบปิดประตูกูจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดินเดินเดิน
เฮ้ยโอ้โห
มันอยู่ห้องนั้นแหละ
สงสัยมันไปแล้วล่ะ โอเค มันชอบไล่ปิดไฟเราจริงๆเลย พวกนี้ ห้องเอมิลี่อ่ะ เปิดไฟอยู่ โอเค ดีเยี่ยม
โอ้
อ่ามีสิทธิ์ มีสิทธิ์ คอยดูมันไว้ คอยดูมันไว้ โอ้ยไม่มีอะไรเลยว่ะ เฮ้ย เราจะผ่านอย่างนี้ใช่ไหม
นี่
เราจะต้องเล่นให้จบ เฮ้ย อือหือ อย่า เฮ้ยกูก็จะถอนหายใจด้วยเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยเฉยเฉย
เฮ้ย อย่า ไป ไปโอ้โหเฮ้ย
ทำไม
โอ้ย ค่อยๆผ่านทีละขั้น
ทำไมมันไม่ผ่าน
ทำไมมันต้องทำอย่างนี้วะ มือไปขยับหรือไงวะ โอ้ย โอ้ย เหนื่อยแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับสำหรับ Emily Want to Play Part สาม ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงแล้วก็ ผ่านมาได้อีกชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ เจอไอเชสเตอร์นี่อีก โอ้โห ตัววิ่งนะครับ รู้ รู้ รู้เรื่องอะแต่ว่าไอคิคิหายไปแล้ว
อืม
ก็รู้สึกว่าคิคิมันน่าตกใจมากกว่าฮะ
เออ
ไอพวกนี้มันรู้ไงว่าจะโดนหรือไม่โดน ยกเว้นไอตัวตลกเนี่ย <laughs> ตัวตลกนี่ก็มาแบบ หืม โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม part หน้าด้วยนะครับ ก็เริ่มรู้หลักแล้ว คราวนี้ก็น่าจะผ่านกันได้แล้ว นี่ขนาดรู้นะ <laughs> กูยังตายเลยโอเคครับ แล้วไงก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย